เฮงเฮงปังปังเฮงเฮงปังปัง สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ศาลเจ้าท่ามกงเยียะวันนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศภายในศาลเจ้ากันเลยนะครับ ตามมาเลยครับ
ศาลเจ้าท่ามกงเยียะเป็นศาลเจ้าเก่าแก่อายุกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี เรื่องเล่าที่มาของศาลเจ้านี้ย้อนไปองค์ท่ามกงเยียะ เมื่อก่อนท่านเป็นเด็กเลี้ยงควายอยู่ที่เมืองจีน ซึ่งสามารถบรรลุธรรมได้ตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี โดยผู้ก่อตั้งศาลเจ้าได้เดินทางไปยังประเทศจีน และนำยันต์กับเถ้าธูปของท่ามกงเยียะนำกลับมาจากจีนด้วย กลับมายังประเทศไทยก็ได้มาใช้ชีวิตอาศัยอยู่ที่จังหวัดตรังในพื้นที่ตรงนี้ และได้สร้างกระท่อมมุงจากหลังเล็กๆ ปลูกผักขายพร้อมจัดโต๊ะบูชายันต์ และเถ้าธูปที่ได้นำกลับมาจากประเทศจีน หลังจากนั้นก็มีผู้คนมากราบไหว้บูชาเยอะขึ้นเรื่อยๆ ทั้งคนจีน คนไทยเชื้อสายจีน ไม่ว่าผู้คนมาขอความช่วยเหลือเรื่องอะไรก็ประสบความสำเร็จ รักษาโรคภัยไข้เจ็บให้หายได้ทั้งนั้น ทำให้ชาวบ้านหลั่งไหลมาบูชาเป็นจำนวนมาก จนต้องขยายกระท่อมให้ใหญ่กว่าเดิมถึงสามครั้ง ก่อนสร้างเป็นศาลเจ้าถาวรจนถึงทุกวันนี้ คนที่มาขอพรส่วนใหญ่ก็จะมาขอให้มีบุตร สุขภาพร่างกายแข็งแรง การเรียนดี ค้าขายร่ำรวย การลงทุนดี เมื่อขอพรสำเร็จก็จะนำหมูย่าง ขนม และของหวานมาถวายเป็นการแก้บน ที่ศาลเจ้าท่ามกงเยียะมีจุดไหว้ทั้งหมด แปด จุดด้วยกัน โต๊ะที่หนึ่งไหว้เทวดาฟ้าดิน ธูปสามดอก โต๊ะที่สองเทวดาประจำศาลเจ้า ธูปสามดอก โต๊ะที่สามองค์ท่ามกงเยียะ ธูปสามดอกเหมือนกัน ปักธูปกระถางละสามดอกทุกกระถาง โต๊ะที่สี่เจ้าพ่อหมื่นราม ธูปสามดอก โต๊ะที่ห้าเจ้าที่ ธูปสามดอก โต๊ะที่หกเจ้าพ่อเสือ ธูปสามดอก โต๊ะที่เจ็ดปักกุง ธูปสามดอก และโต๊ะที่แปดเจ้าแม่กวนอิม ธูปสามดอก เมื่อไหว้ครบแล้วเราก็จะนำเอากระดาษเงินกระดาษทองไปเผาที่เตาเผาด้านหน้า จากนั้นก็มาเติมน้ำมันตะเกียง เชื่อกันว่าจะเสริมชีวิตให้ดีรุ่งโรจน์
南无汉来甘那波来呀耶，南无阿利耶婆卢揭帝，苏本来耶菩提萨埵婆耶摩诃萨埵婆耶，摩诃迦卢尼迦耶安，萨本来发黑，苏达那丹舍，南无西揭利多，伊蒙阿列婆卢揭帝斯佛来，灵陀婆南无那来金持悉利摩诃本多萨美娑婆诃达多，苏本阿斯云，萨婆萨多南无婆萨多南无婆揭摩发特多丹斯塔，安阿婆卢西卢迦帝迦卢帝。
โดยของที่ระลึกที่ทางกลุ่มนำมาร่วมสมทบทุนทำบุญกับทางศาลเจ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น ถุงผ้าฟูไตนะครับ และสายคล้องโทรศัพท์นะครับจำนวน ยี่สิบ ชิ้น ได้หมดตั้งแต่วันแรกที่นำมาร่วมทำบุญกับทางศาลเจ้าในช่วงเทศกาลกินเจนะครับ และมีผู้ใหญ่ใจดีร่วมให้กำลังใจทางกลุ่มนะครับ ผู้มาจาริกแสวงบุญได้มอบเงินจำนวน ห้าร้อย บาทให้กับทางกลุ่มเพื่อเป็นการสมนาคุณด้วยครับ และทางกลุ่มก็ได้นำเงินจำนวนนั้นทำบุญร่วมกับศาลเจ้าด้วยครับ ขอขอบคุณมากครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ วันนี้สำหรับทริปนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวศาลเจ้าท่ามกงเยียะจังหวัดตรัง ทุกคนสามารถมาร่วมทำบุญได้ที่ศาลเจ้าท่ามกงเยียะทุกวัน เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นของทุกวัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณและสวัสดีครับ